สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดมินหนุ่มนะครับ ของทาง Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ เรามาอยู่กันในช่วงรถยนต์เข้าใหม่นะครับผม คันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยนะ Mitsubishi Pajero รุ่น สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีบรอนซ์เงิน ประวัติรถบ้านมือเดียวนะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งเพิ่งหมดเดือนธันวานะครับ ถ้าซื้อสดสามารถต่อได้เลยนะครับ ชั้นหนึ่งต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันที่ตัวรถนิดนึงนะครับ ไฟหน้ากระจังนะครับ สวยงามชัดเจนครับ คันนี้ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแสงขาวนะ กระจังสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะอ่ะก็เป็นของเดิมโรงงานครับ ล้อแม็กใหม่นะครับ ไม่มีขูดเลยนะ ก็ยางนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับผม ในส่วนของหลังคา หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีนะ ก็เสาอากาศเดิมครับ ข้างบนใส่แหลกหลังคาเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงในส่วนของบันไดเป็นบันไดเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ เม็ดอาร์คข้างล่างอยู่ครบนะ ไม่มีการชนข้างมานะครับ ร่องรอยแบบนี้ก็ชัดเจนครับ น็อตประตูฝาหน้านะครับ ด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีการชนนะ น็อตเดิมนะครับ ไม่มี ไม่เคยถอดน็อตมาทำสีนะ ตรงนี้ ประตูหน้าขวานะครับ ของคนขับก็กลมๆครับ สวยๆแบบนี้เลย ทุกอย่างชัดเจนครับ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้ ภายในค่อนข้างเอี่ยมนะครับผม ตามรูปเลยครับ ตรงปกแน่นอน คันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ในรุ่น จี ที แอดมินก็ขยับขยับให้ดูแบบนี้นะครับ ได้เป็นพรมหนัง หก ดี ด้วยนะ คันนี้มี Paddle Shift มาให้นะครับ อันนี้เป็น Power Boost นะครับผม คันเร่งไฟฟ้านะ โอเค บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดนิรภัยนะครับ กันขโมยของแถมมาให้ด้วยนะ ฟรีนะครับ หัวเกียร์อยู่ในสภาพสวยนะ ไม่ลอกไม่ลายนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับคันนี้ แอดมินต้องพากเสียงที่หลังนะคันนี้ จอเป็น Android แปด นิ้วนะครับ มีกล้องถอยกล้องถอยออกที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ ดูหนังฟังเพลง YouTube ก็ผ่านหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ในส่วนของเอกสารเล่มรถ book service ทุกอย่างอยู่ครบครับ ซื้อสดขับกลับได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นประกันภัยครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มรถกันต่อนะ แอดมินก็เปิดไปเลย คันนี้นะครับ ลูกค้าซื้อสดมานะครับ ลำดับเจ้าของมือเดียวนะครับ หน้าที่สองก็ไม่มีอะไรละ มาดูหน้าสิบแปดนะครับ นี่ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเกียร์นะครับ กับสีนะครับ ภาษีหมดปีหกแปดครับ คันนี้ ทุกอย่างชัดเจนแบบนี้นะ ของทาง Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ โอเค อันนี้เป็นสายกล้องหน้านะ อยู่ในเก๊ะนะครับ ต่อเพิ่มได้เลยครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ หลังคาเพดานขาวๆสวยๆนะ แบบนี้ ก็เจ้าของเดิมเขาดูแลดีนะครับ คันนี้ไม่โทรมเลยนะ โอเค ก็เลขไมล์ครับ ชัดเจน ถ่ายให้เห็นนะครับ ตรงนี้ ตามการใช้งานครับ โอเค ตรงนี้เป็นปุ่ม Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็ว กระจกมองข้าง พับได้ปกตินะครับ ทั้งสองด้าน โอเค เดี๋ยวเราน่าจะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประตู คนนั่งนะ แถวสองกันเลยนะครับ เบาะสวยๆ กิ๊บๆนะ เข้ากับพรม หกดี ดำด้ายแดงนะครับ เป็นพรม พรมหนังนะ เพดานมีจอกลางมาให้นะครับ น็อตซอกประตูนะครับ ประตูบานที่สองเดิมทั้งหมดเลย อ่ะ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ข้างล่างยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่มีสนิมด้วยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สี่จุดนะครับ ในตรงนี้เป็นกล้องมองหลังนะครับผม โอเค เปิดเข้ามาแล้ว ฝาก็ฝาท้าฝาท้ายน็อตเดิมนะครับ ฝั่งขวานะครับ ไม่มีการถอดถอดน็อตมานะ หมายความว่าไม่มีชนท้ายมาครับ ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับ โอเค ดูซอกต่างๆ ทุกอย่างชัดเจนครับ กุญแจรีโมทนิรภัยนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ แผงประตูสวยงามครับ กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ น็อตประตูฝั่งขวา ฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่า
เรามาดูกันด้านโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับอ่าค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับผม อันนี้เป็นน็อตคานหน้านะครับ ถ้าชนตรงนี้ก็จะแกะมาก่อนนะ ดูตรงที่หัวหัวน็อตได้เลยนะครับ เข้ามาที่น็อตฝากระโปรงครับ อันนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยมีถอดฝากระโปรงมาทำสีนะ ซอกข้างต่างๆ เดิมทุกจุดเลยนะครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ สีต้องไม่ใหม่นะ อันนี้ฝากระโปรงก็เดิมนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ กรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันทุกอย่างเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เช็คสภาพให้เรียบร้อยครับผม นี่ อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะ อันนี้ลูกใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวเปิดราคากันเลยนะครับ ครับผมสำหรับ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที ขับ สอง ปี สองพันสิบสอง สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ขอเปิดราคาที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มจะผ่อนอยู่ที่ หก ปี เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ถ้า ห้า ปีก็ประมาณ แปดพัน นะครับผม ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บริการส่งรถฟรีถึงที่นะครับ ซื้อสดลูกค้าสามารถรับรถกลับได้เลยนะครับ เล่มรถชุดโอนทุกอย่างครบครับผม คันนี้ไม่ต้องห่วงครับ กุญแจลืมไปนะครับ คันนี้มีล็อกเทคให้ด้วยนะ กุญแจมีให้ครบสองดอกนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Prostar Auto Car แปดแปด นะครับ อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า ติดต่อมาได้ที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หาน้องเข้าฟังได้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับคลิปหน้านะ รับรองว่ารถที่นี่สวยทุกคันนะครับ การันตีตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ